มีผู้คนจำนวนมากที่เชื่อว่าความมั่งคั่งเป็นสิ่งชั่วร้าย งานนั่นทำให้ทุกสิ่งที่สัมผัสเสียหาย แต่ฉันคิดว่าเราทั้งคู่รู้ว่ามีความชั่วร้ายที่แท้จริงในโลก
โจ๊กเกอร์นั้นชั่วร้าย และโลกจะน่าอยู่ขึ้นถ้าไม่มีเขา ครอบครัวของคุณจะคงอยู่โดยไม่มีเขา
คุณต้องการที่จะยุติอาชีพการงานของคุณที่ตกต่ำในเมืองที่เขาจะโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่าและอีกครั้ง หรือคุณต้องการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครั้งสุดท้ายและเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เพื่อตัวคุณเองและลูกสาวของคุณหรือไม่
ผมทำไม่ได้
คุณไม่จำเป็นต้องตอบตอนนี้ คุณมีเวลาถึงสิ้นสัปดาห์ แต่อย่าให้เรารอนานจนเกินไป เขาออกไปที่นั่นแล้วจิม และคุณก็รู้ว่าเขากำลังวางแผนบางอย่างอยู่ ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวหนึ่ง
เบรี ผมจำได้ว่าได้ยินจากต้นองุ่นชิคาโกว่าแดนนี่ ไรอันฆ่าตัวตายไม่กี่ปีหลังจากที่ผมเข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการ ใบมีดโกนในอ่างอาบน้ำ ฉากที่น่าสยดสยอง พวกเขาพบเอกสารจากคดีที่ยังไม่คลี่คลายของคนกินเนื้อกินใบหน้าในอพาร์ตเมนต์ของเขา เขาติดตามทุกเรื่องราวที่เป็นไปได้มานานหลายปี จนถึงทางตันครั้งแล้วครั้งเล่า ผมเดาว่าเมื่อถึงจุดหนึ่ง บูกี้แมนของเขาคงต้องกินมากเกินไป เมื่อถึงจุดนั้น ผมเริ่มเห็นใบหน้าของตัวตลกนั่นทุกครั้งที่ผมหลับตา ผมเริ่มได้ยินเสียงหัวเราะของเขา ผมบอกตัวเองทุกครั้งที่ขังเขาไว้ว่ามันจะหยุด เมื่อผมรู้ว่าเขาถูกจับไปตลอดกาล แต่ไม่มีคำว่าตลอดไป และทุกครั้งที่ผมได้รายงานจากอาร์คแฮม การหลบหนีอีกครั้ง การยิ้มตายมากขึ้น ผมได้ยินเสียงนักสืบไรแอนดังข้างหู เมื่อเห็นสิ่งชั่วร้ายต้องเล็งไปที่ศีรษะ ตอนต่อไปผู้ต้องสงสัยที่ไม่ธรรมดา
ทั้งหมดน่าสนใจมากใช่ไหม
และแต่ละครั้งพระเจ้าช่วยผมด้วย เสียงนั้นมันเบาลง